สวัสดีค่ะ แม่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาดูทรายทองนอนกลางวันนะคะ วันนี้ นอนกลางวันนะคะ วันนี้นอนพักผ่อนนะคะ <laughs> อ้าปากด้วย ดูยัน ดูยัน ดูยันแม่ นอนซะ นอนซะ แม่ทำคลิปให้แม่ดู ปกติน้องไม่ค่อยนอนกลางวันนะคะคุณแม่ วันนี้เขานอนกลางวันนะคะ นอนพักเอาแรง นอนพักเอาแรง ดูขา ดูขา ดูขาน้อย ดูขาน้อย นอนซะ ตึม ตึมลงขึ้น มิลง มิลง มิ มิตึม มิตึม แม่แหลนอย่าให้น้องลุก นอนต่อ นอนต่อลูก นอนต่อซะ นอนต่อซะ ทรายทอง <laughs> อุ้ย อะตึม ตึมลงอีกวะ มีตึม มีตึม อะตึมลง อะมีตึมแล้ว นอนพักเยอะๆนะคะ นอนพักเยอะๆ นอนพักเยอะๆ ทึม ทึม นอนต่อดีกว่านะคะ เรียกหนูมาทำไม ไม่มีอะไรให้หนูกิน หนูจะนอนดีกว่า นอนเล่นต่อนะคะ ง่วงมากนะคะ หนูง่วง นอนพักเอาแรงนะคะ นอนพักเอาแรงไว้ก่อน นอน นอน เอาหลบ หลบ แม่แหลนออก แม่แหลนออก <laughs> รถวิ่ง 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 ตื่นแล้วนะ แค่นี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ